ครับ เหมือนก้อยแซ่บอย่างเดียวมันนี้สิมาลองต้มไก่ครับผม อ๋อ ไก่บ้านเหนียวๆเลยครับผม ชิ้นเยอะด้วย บรรยากาศนะครับต้มไก่ ร้านครูอวยครับผม ตกก่อน
ใส่ ใส่นี่ครับ แซ่บแน่นอน
โอ้โห สุดเลยแบบนี้ครับผม
แซ่บครับ
จะมาก
ข้าวซะก่อนนะเมื่อ
นี่นะครับ ทีเด็ด
หนึ่งตักข้าว
ขอบคุณครับผมคุณครูใหญ่
จั่งบ่ได้เฮ็ดกับข้าว
ประจำ ผมเลย
เกียร์มีกระนอ
ใส่เกลือครับเนาะ
ครับ มีเกียร์มีขนอมีน้ำปลาแล้วก็มี
เชฟหลัน
ผงชูรสครับ
ผมชูรสยังคือใบเขียวดีแท้
หัวใจหัวใจรักครับ
แหมต้มไก่ขาดน้ำเลยเลยที
หัวใจรัก
ไป ตัวใหญ่มากเลยครับนี่ ทั้งสินี่โอ้น้ำเยอะๆเลยครับนี่ สุด อ๋อ หม้อบักใหญ่เลย รอเดือดปิดเลยครับ
อยากกินน้ำก็บ่ได้
ใส่อย่างอีกบ่ทีนี้
ไม่ใส่ครับ
ลุย ไก่เลยพี่ มาครับเสร็จเรียบร้อยแล้วป๊อดแต่ละชิ้นไหม เดี๋ยวหาขาโอ่งมันก่อนครับนี่ แล้วก็ราดแจ่วลงไป
มับเข้าให้
อืม หอมมากป๊อดแซ่บมากครับผม คนคนตุ่มนะครับ ชิมก่อนคำนึง อืม คนเบา หาคนมักสดน้ำมาเลยจังสิ สุดยอดมากครับ
ครับผม
สูตรได้ก่อนนี้สูตรบรรลุ
สุบันตอน
ซูเปอร์ลู
<laughs> ดอนโอเคครับผมครับ
โอเคครับ
นี่ครับลองกินกับใบบักเขียบด้วยต้มไก่ อืม เขาเบิดติ๊บ โอ้สุดยอดครับ นี่มักแบบ เข้มข้นก็เติมแจ่วได้
ผู้เดียวเลย
ผมสดจัง
ขอบคุณครับผม ขอว่านะ อร่อยมาก ยังแข็งแรงสมัยผมเป็นเด็กน้อยไอดอลผมเนี่ยครับผม จนหลานสาวใหญ่ไปแล้วครับ ผมครับ แซวอะ บ่แซ่บได้จั่งใดไก่เลี้ยงเต็มหลังบ้านมีแต่ไก่แบบนี้เลยเด้อครับ นี่โอ้
มาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวเอาตับให้พ่อก่อน
อร่อยไหม
พ่อ ตับครับ ละมุน นี่โอ้สูตรเดียวกันเลย สุรินทร์เหลา
ไก่ตีเลยเหรอ
ไก่บ้านไก่ตีครับนะ กินกับแจ่วแบบ นัวๆ อื้อหือ เนื้อมันหอมมากเลยครับผม
ลืมเก็บอันใบอันนั้นมาให้ลองมึงกับก้อยไหม
ใบหยังพ่อ
ใบอันเครือกูห่อ
ว่าอันนี้ได้นะครับ
เอาให้ไก่บ่แม่นบ่ครับ
บอกคนกินได้
<laughs> ได้บ่
กลม
อ๋อแซ่บมากเลยครับผม
ขมๆมันๆ
สูตรไก่หยังแซ่บเลยครับผมครับ คนทำเยี่ยมมาก ใส่สามอย่างบ่ครับ ใส่สามอย่าง
ครับผม
ใส่ซ่าแล้วก็ใบซ่าแล้วก็ซ่า <laughs> หยอก
เอาอีกคลิป
คุณครูประจำภาคมาแล้ว
หลานชายเจ้ามาเลี้ยงมื้อนี้
ขอบคุณครับ ว่า
ขอ
คนต้ม
ก่อนนี้ได้ไหม
ยี่ที่เด็ด
เปื่อยเปื่อย
ใบบักเขียบโอ้แม่น
เปลี่ยนแล้วลุงเนาะครับ
อ่าผู้ใดต้องการมา ใครสดมา กินตีน
ไฟเมกะ